สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำข้อความเลื่อนได้ครับในโปรแกรม OBS ไม่ว่าจะเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวา มันทำยังไงตามมาดูกันครับ อ่ะพอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปหารูปบวกครับในช่อง Source นะครับ กดบวกขึ้นมาครับ แล้วหลังจากนั้นให้หาคำว่า text หรือว่าสัญลักษณ์ AB แบบนี้ก็ได้ครับ กดขึ้นมา หลังจากนั้นเราสามารถตั้งชื่อก็ได้หรือไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ เราก็กดโอเคขึ้นมาครับ ทีนี้มันให้เราใส่ text ที่เราต้องการให้มันเลื่อน ผมขออนุญาต copy paste สักครู่ครับ อ่ะ เรา copy paste เรียบร้อย เราได้ข้อความขึ้นมาเนาะ ข้อความก็จะปรากฏทางด้านบน แต่ว่าตัวอักษรมันยึกยิกยือไม่ต้องตกใจครับ เราต้องไปเลือกฟอนต์ก่อนครับ select font กดด้านนี้ครับ แล้วก็หาฟอนต์ที่เป็นภาษาไทย ขออนุญาตหาสักครู่ครับ อ่ะ ผมได้ฟอนต์ภาษาไทยแล้วครับ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลย เห็นไหมครับ ข้อความก็จะขึ้นมาแล้วครับ เป็นภาษาไทยชัดเจน หรือว่าฟอนต์อะไรที่อยู่ในเครื่องมันก็จะดูดมาหมด สามารถปรับได้ครับ หรือเราสามารถปรับสีปรับอะไรได้ แต่ในที่นี้ขออนุญาตยังไม่ปรับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ นี่เราก็จะได้ข้อความใหญ่ๆมาแล้ว หลังจากนั้นครับมันยังไม่เลื่อนเนาะ เราจะมาทำให้เลื่อนยังไง กดตามนี้ครับ ให้เราไปสังเกตคำว่าฟิลเตอร์ครับ หน้าตาแบบนี้เลย กดเข้าไปครับ กดรูปบวกขึ้นมาครับ หาคำว่า scroll ครับ แล้วก็กดโอเคไปเนาะ เราเลื่อนตรงนี้ครับ ขวา ซ้าย ขวา เห็นไหมมันเลื่อนแล้วครับ เราอยากให้ไปขวา เราก็เลื่อนไปทางซ้าย เราอยากให้ไปซ้ายก็เลื่อนไปทางขวา มันเป็นประมาณนี้ครับ ลองเลื่อนเล่นดูครับ เราก็เลื่อนไปสุดเลยเนาะ ให้มันเลื่อนไปทางซ้าย หลังจากนั้นกด close ครับ นี่มันมาแล้วเลื่อนแบบเลื่อนเร็วมาก อ่ะ ทีนี้ผมจัดตำแหน่งให้มันอยู่ในกรอบในฟอร์มที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยมันเลื่อนแล้วเนาะทำให้มันเล็กลงแล้วก็คือย่อขยายแบบนี้เลยครับ ย่อขยายเห็นไหมย่อขยายได้ ทีนี้ผมอยากที่จะเพิ่มลูกเล่นให้มันนิดนึง คือเพิ่มพื้นหลังตรงแถบด้านล่างให้มัน scroll เนาะ เราก็กดรูปบวกขึ้นมาครับ หลังจากนั้นหาคำว่า color source ครับ กดโอเคไปเราเลือกได้เลยว่าอยากได้สีอะไร กดตรง select color นี่เนาะ ผมชอบสีฟ้า ขอสีฟ้าหน่อย กดโอเคไป ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา นี่เลื่อนลงมาเห็นไหม มันก็จะอยู่ในกรอบด้านล่าง เลื่อนลงมาเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมครับ ต้องเอา text ที่เราทำเมื่อกี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ กดเลื่อนขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ เราก็ได้ข้อความเลื่อนเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย